กระบะเหินข้ามเกาะ หวิดเสยเบนซ์หลวงปู่ศิลา แต่หยุดทันในเสี้ยววินาที รอดอย่างปาฏิหาริย์ กราบครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท พระเกจิชื่อดัง ผู้เรืองวิทยาคมแห่งภาคอีสาน วันนี้จะเล่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท ลูกศิษย์เชื่อว่า หลวงปู่มีญาณหยั่งรู้ล่วงหน้า ทำให้รอดจากอุบัติเหตุกระบะหวิดชนเบนซ์ เรื่องมีอยู่ว่า หลวงปู่ศิลา ซึ่งกำลังเดินทางจากกาฬสินธุ์ไปงานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ จู่ๆ ได้มีรถกระบะเสียหลัก ขับข้ามเลนมา เกือบจะพุ่งชนรถของหลวงปู่ แต่ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบได้ รถกระบะคันนั้นได้หยุดก่อนที่จะถึงรถหลวงปู่เพียงแค่นิดเดียว ทำให้คนขับรถหักหลบได้ทัน นายจารุวัฒน์ ภูมีเขียน อายุ สามสิบห้า ปี คนขับรถของหลวงปู่ศิลาเล่าว่า ขณะเกิดเหตุ ตนเองได้ขับรถเบนซ์ ทะเบียน หก กไก่ถอฐาน เก้าห้าเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร พาหลวงปู่เดินทางออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ประมาณ สามสิบ นาที วิ่งถนนสายกาฬสินธุ์มุกดาหาร พอมาถึงจุดเกิดเหตุ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบ นาที ช่วงบริเวณบ้านภูเขาทอง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ตนเองก็ได้คุยกับหลวงปู่ว่า บ้านภูเขาทองอยู่เขตอำเภอไหน หลังจากคุยกันเสร็จ ก็มีรถกระบะขับเสียหลักข้ามเลนมา ตัดหน้ารถของหลวงปู่ศิลา ตอนนั้นตนเองรู้สึกตกใจมาก แต่หลวงปู่ก็บอกว่าให้ขับรถรีบๆ โดยพูดเป็นภาษาอีสานว่า ฟ้าว ฟ้าว แล้วตนก็ได้เหยียบคันเร่ง เพิ่มความเร็วขึ้น จนรถพ้นจากรถกระบะคันดังกล่าว ก่อนที่หลวงปู่จะถามด้วยความเป็นห่วงว่า มีใครเป็นอะไรไหม แล้วในความโชคร้ายก็มีความโชคดี คือรถนำขบวนหลวงปู่เป็นรถกู้ภัยของมูลนิธิหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท ฮงเต็กเสียงตึง อำเภอเขาวง หลังเกิดเหตุ รถกู้ภัยจึงได้กลับรถเพื่อมาช่วยเหลือรถกระบะที่ประสบอุบัติเหตุ และโชคดีที่คนขับรถกระบะดังกล่าวได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่สภาพรถกระบะพังเสียหายทั้งคัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว ก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาล จากนั้นตนเองก็ได้พาหลวงปู่เดินทางมางานเจริญพระพุทธมนต์ต่อไป นายจารุวัฒน์ยังกล่าวอีกว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณหนึ่งสัปดาห์ หลวงปู่ได้กำชับให้นำรถคันที่หลวงปู่ใช้เป็นพาหนะไปเช็คช่วงล่าง โดยเปลี่ยนโช้ครถทั้งหมด เพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยเมื่อวาน และรถก็ยังไม่ได้มีการทดสอบเลย หลังจากที่ซ่อมเสร็จ ก็นำมาใช้งานในวันนี้ พาหลวงปู่มางานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็เจอกับเหตุการณ์ดังกล่าว สำหรับตนเองนั้น เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ จึงสามารถผ่านเหตุการณ์นี้มาได้ เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ เพราะในรถนั้น มีพระของหลวงปู่ตั้งอยู่หน้ารถที่เพิ่งนำมาวางไว้เมื่อเช้า และตนเองก็แขวนพระของหลวงปู่ติดตัวตลอดเวลาด้วย ซึ่งคนขับรถและลูกศิษย์ต่างก็เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ศิลา เรื่องราวที่เล่ามานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านจะเชื่อหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ผู้ที่ศรัทธาที่แท้จริงเท่านั้น จะได้เห็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ ผู้ที่ศรัทธาสามารถไปกราบไหว้หลวงปู่ได้ ท่านมีบารมีเมตตาสูง อย่างหาที่เปรียบไม่ได้จริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ให้การสนับสนุนช่องและทีมงานตลอดมา ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ มีเงินมีทองถูกรางวัลใหญ่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ